กินมะเก๋นก็ค่ะ
จะได้ว่าอย่างโอ้โหโอ้โห
ของอร่อย
มะเกวน
กำลังหิวข้าว ปุ่นกินปุ่นห้ามมาดูข้ากินนี่
มะเกวน มะเกวน
อืม
ทางอื่นเป็นห้องยัง
จัก
มะเกวนแฮะ
มาหาเห็ดนะคะ น้อยๆเดียวอยู่ ลองท้องด้วยมะเก๋น
แกเตี้ยๆแบบนี้ลำ
ผลไม้ป่า ที่ตั้งเจียงใหม่ตั้งอันนี้เป็นแกนใหญ่เนาะ มาเก่นอย่างหู้แกนน้อยใหญ่ อันนี้มันแกนน้อย
แถวเชียงราย แก่นเท่าหัวมันตีนเนี่ย
<laughs>
แต่กะมันใหญ่ อันนี้แกนตอนที่พี่เนี่ย
มาหาเห็ดก็ได้แกงเดียว
มองเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวก็หาต่อ เพิ่งเข้ามาได้จำล่าม <laughs> มาจำล่ามหนึ่ง เดี๋ยวก็กลับแล้ว